Leaking loneliness, loneliness, falling inside your story. Looking after you, after you, I will share my time.
อ่าครับก็สวัสดีเอ่อเพื่อนๆชาว Point Blank ทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้อยู่ในช่องของ two error นะครับ ก็อืมวันนี้ก็จะมารีวิวปืน Tar ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัว Midnight Blue นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัว Midnight Blue นะครับ Power จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็แรงนะครับ ก็เบากว่า อัพนิดนึงนะครับ แล้วก็ Accuracy จะอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ส่วน Fire Rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ End Speed ก็ แปดสิบห้า นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับ เบาแล้วนะ น่าจะเบา โอเค เบากว่าอัพหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็ อ่ะ <coughs> ดูเรื่องของไอเทมนะครับ ไอเทมก็โอ้ย ไอเทมก็มีสับไว แล้วก็เพิ่มจำนวนลูกกระสุน เปลี่ยนระยะ ลดระยะการเปลี่ยนกระสุน ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เกราะ สิบ เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็สำหรับ <coughs> หัว damage สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เอ่อ สาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเราใส่หัว damage เนี่ย ความแม่นยำของตัว Tar ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะมีผลกระทบถึงเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปลองให้ดูก่อนนะครับ ลองโดยที่ไม่ใส่หัว damage นะครับ สร้างห้องสักครู่นะครับ อ่ะโอเค สำหรับเรื่องของฉายา ฉายาที่จะต้องเล่นนะครับ ก็ อืม ฉายาแรก แนะนำเป็นลั่นสีนะครับ ตอน ตอนนี้ระบบเซิร์ฟเวอร์มัน มันเน่านะครับ เออ ฉายาก็เลยจะไม่เห็นรูปนะครับ ก็ต้อง นะ โอเค ฉายาที่สองก็จะแนะนำเป็น เอ่อ วิ่งนะครับ หรือว่าอาจจะใส่เป็นระเบิดก็ได้นะครับ ที่ใส่ลั่นก็เพราะว่าตัวปืนมันมีความลั่นเร็วอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยเน้นเป็นเรื่องของ เอ่อ ลั่นนะครับ ลั่นสีนะครับ โอเค ก็จะไปลองดูนะครับว่าไม่ใส่หัว damage แล้วกระสุนมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค ขออนุญาตลดเสียงเกมนิดนึง โอเคครับ อันนี้ยิงผมยิงทีละนัดนะครับ กระสุนตรงนะครับ ปืนทาโร่เป็นปืนที่กระสุนตรงอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดกดค้างล่ะ นะครับ กระสุนตรงนะครับ ปืนนี้อารมณ์ผมว่าคล้ายๆกับ สักครู่นะครับ ผมว่าดีดขึ้นไปเหมือนอัคเลยนะ แต่ว่ามันดีดน้อยกว่าไง แล้วก็ปืนมีความนิ่งนะครับ พอสมควร ปืนนิ่งนะครับ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูระยะไกลนะครับ โอเค ดูนะครับ อ่า อาจจะมีเบี้ยวบ้างเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ ก็ ก็ไม่ถึงกับมากนะครับ ดูนะครับ ไม่ถึงกับมาก ก็ตรงนะ ผมว่ามันก็ตรงอยู่นะ ตรงกันแหละ แต่ แต่ถ้ายิงรัวนะครับ ก็ตรงนะครับ ตรงนะครับ ปืน เฮ้ย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไปลองเรื่องหัวกระสุน damage นะครับ ก็จริงๆจะแนะนำให้ใส่หัวกระสุน damage นะครับ เพราะว่าปืนกลทุกชนิดมันต้องเน้นในเรื่องของ damage ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ อ่ะ หนึ่งวันแล้วกัน โอเค ตอนนี้ลด ลด เอ่อ ลดความแม่นยำมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างนะครับว่าจะทำให้กระสุนของ Tar ยี่สิบเอ็ด Midnight Blue มันเบี้ยวได้สักแค่ไหนนะครับ โอเค อ่า มาดูนะครับ อ่า ยังตรงอยู่นะครับ ไม่ถึงกับไม่เบี้ยวนะครับ กระสุนไม่ ไม่เขวนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมยิงสองนัด ไม่เขวนะครับ กระสุนยังตรงนะครับ ไม่มีการเบี้ยวครับ แต่ว่ากระสุนหัวกระสุน damage มันมีผลเสียต่อปืนลูกซองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใส่คนที่ใส่หัว damage นะครับ ก็จะแนะนำให้เป็น ถ้าเล่นอัดตัวได้ก็เล่นอัดตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นหัวนะครับ คน คนที่เก่งมัน มันไม่จำเป็นจะต้องเล่นหัวนะครับ อืม คนเก่งไม่ ไม่ใช่ว่ายิงหัวเสมอไปนะครับ ข้อดีของปืนนะครับ คือลั่นเร็วนะครับ แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ว่าผมว่าระยะไกลระยะไกลปืนนี้มันดีนะครับ ดีกว่าอักอีกนะครับ แต่ว่าระยะใกล้ๆนี่ ถ้า ถ้าเทียบกับอักนี่ผมว่า ผมว่าสู้ไม่ค่อยได้นะครับ สู้อักไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าระยะใกล้มัน มันค่อนข้างจะยิงยากนะครับสำหรับตัว Tar ยี่สิบเอ็ด Midnight Blue นะครับ จะเป็น Tar ตัวไหนก็เหมือนกันนะครับ ระยะใกล้ๆนะครับ ระยะประชิดจะยิงยากมากนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นห้อง ด่าน deathmatch ให้ดูนะครับ ว่าจะมีแนวทางการเล่นยังไงนะ ก็การยิงจะไม่ยากมากนะ แต่ว่าสำหรับผมแล้วนะส่วนตัวผมจะไม่ค่อยถนัดเล่นนะปืนตัวนี้นะ มันมี มันมีความ แบบว่าคือยังไงปืนมันนิ่งเกินนะครับ ก็เลยกระสุนมันตรงเกินแล้วก็นิ่งเกินนะ ส่วนตัวผมจะถนัดเล่นอักนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเก่งมากนะ ก็เล่นพอได้นะ โอ้โห หมาฆ่าไปแดกแล้วสองตัวนะจ๊ะ โอ้โห อืม กระสุนหมดนะครับเมื่อกี้ กระสุนก็กระสุนค่อนข้างจะหมดเร็วด้วยนะ อืม ก็ปืนทาโร่ไม่แนะนำให้ยิงค้างนะครับ แนะนำให้ยิงแบบว่าเป็นชุดนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า ยิงเป็นชุดนะครับ จะได้คุมปืนง่ายครับ จริงๆ ปืนมันไม่ได้ดีดอะไรหรอกนะครับ แต่ว่ามันเล่นยากตรงที่ว่าปืนมันนิ่งเกินนะ ผมว่านะ ส่วนตัวนะครับ สำหรับผมแล้วจะยิงเป็นชุด ย้ำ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 นะครับ ย้ำไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ กระสุนมันก็ออกเป็นชุดเหมือนกันนะ หมดเร็วนะครับ กระสุน ต้องขยันเติมกันนิดนึงนะครับ โอ้ เกิดแล้ว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันตายแล้วเหรอ หรือมันวาร์ปได้ยังไง งง เอ้ย เมื่อกี้มันไปไหนอ่ะ ผมไม่เห็นว่ะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ตัวกระพริบด้วย ว้ายระเบิด โอ้โห หลบนะครับ อย่าโลภนะครับ ถ้าเกิดอาการโลภคุณจะตายทันที โอ้ ไม่โดนว่ะ อืม เสียดายนะเมื่อกี้ ผมน่าจะเก็บตัวข้างหน้าก่อนนะ ไม่เป็นไรนะครับ คนเราก็ผิดพลาดกันได้นะครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะจ๊ะ ลากมาครับ โอ้ ก็จริงๆว่า อัดตัวได้ก็อัดนะ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นหัวนะ คนเก่งมันมันไม่จำเป็นที่จะ เขาไม่ได้ดูกันที่ว่าหัวแม่นไม่ไม่แม่นนะ เพราะว่าปืนนี้ผมว่าสำหรับส่วนตัวนะ ผมเล่นหัวยากมากนะ ถ้าเล่นหัวแล้วมัน มันไม่โดนนะครับ ต้องอัดตัวนะครับ อัดตัวนี่ตายเร็วกว่าอักอีกนะครับ พอๆกับปืนคิดเลยนะครับ โอ๊ยระเบิด โอ้ยแตก โอเคครับ ก็ เอาไว้แมตช์เดียวนะครับ ก็ใครที่เป็นมือทาโร่ <laughs> ทาโร่หรือว่าทายี่สิบเอ็ดนะครับ ผมชอบติดปากเรียกทาโร่นะครับ ก็ สงสัยอะไรอยากให้แนะนำอะไรก็ เอ่อ inbox มาติดติดต่อเราทาง Fanpage ที่ อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ Fanpage ของผมไว้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะเข้า clan นะครับ ก็ให้กดไลค์มาที่ Fanpage ก่อนนะครับ Fanpage ตามลิงก์ที่ให้ด้านล่างนะครับ แล้วหรือว่า อ่ะกดไลค์ให้กดไลค์ Fanpage ก่อนนะครับ แล้วก็ พอท่านกดไลค์เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ เอ่อให้ add มาหาผมนะครับ ก็ add มาหาผมนะ ผมจะมีลิงก์ Facebook ของผม แล้วก็ Fanpage ก่อนนะครับ แต่ว่า ต้อง ต้องกดไลค์ Fanpage ก่อนนะครับ ผมจะเลือกรับเฉพาะคนที่กดไลค์ Fanpage นะครับ ถึงจะได้ test นะครับ clan ผมก็ชื่อ two error นะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ เลเวลก็เพิ่งเลเวลหกเองนะครับ ก็สมาชิกก็มีไม่มากนะครับ ขอเป็นรับยศ ยศเพชรขึ้นนะครับ อืม โอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ เอ่อ สวัสดีครับ
I will follow you, follow you if I die for you. I will lead you, lead you for the brighter future. Never fade away, fade away.